เอาหนังมาเสนอครับ
หนังอะไร
นากรักมากม๊ากมาก
ก็ฉันนี่แหละ อีนากแห่งทุ่งพระโขนง
อุ้ยเชี่ย
มาตอนไหนวะเนี่ย
หน้าเองเหมือนคนรักของข้า
ไอ้เหี้ยขนลุกว่ะ
Action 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 Cut มึงหันหน้ามาไหม ติดหลอไง ลบฟุตออกไปเลยนะ
เอาไม่เหลือเผลอไปตัดอะพี่
โอ้อย่ารู้มาก
Action นาคไม่ได้มาหลอกแค่อยากจะบอกว่ารักมากมากมีมือไว้เก็บมะนาวมีแขนยาวๆไว้กอดพี่มากรอพี่
ฉากนี้ถ่ายนานขึ้นสลิงลอยตัวอีก
นี่มันเหมือนลอยจริงเลยว่ะ
Cut โอเค
ไอ้มาก เสร็จแล้วจ้ะ
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ โหเป็นไงแตกสองแตกสามแตกสี่
โอ้ยช้าๆเถอะไอ้มาก ปวดตา
ไอ้มาก นี่หนังตลกมึงวิ่งให้ตลกสิวะ สุดยอดที่สุดแล้วไอ้เข็น
ไอ้มาก เอกเคยไปกินข้าวกับผู้หญิงคนอื่นไหม
บ่อยเลยนะ กับแม่
กับแม่